วันนี้เราอยากจะให้คุณโก้มาให้คำแนะนำเรื่อง New Business Development ว่าต้องทำยังไงถึงจะ work นะครับ สวัสดีครับ ผมเคนครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณโก้นะครับ ซึ่งคุณโก้เนี่ยเป็น consult คือที่ปรึกษา แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน New Business Development นะครับ วันนี้เนื่องจากว่าผมเห็นว่าโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะ ซึ่งทักษะต่างๆมันถูกเปลี่ยนแปลงไป อย่างเช่นในออฟฟิศผมเองก็ตามเนี่ย ถ้าเราทำเหมือนเดิม ผลก็จะแย่ลง ผมเห็นว่าผมอยากให้พนักงานของผมเนี่ยทุกคนก็พัฒนาขึ้นรู้จักยืดหยุ่นในการปรับตัว ก็เลยได้มีโอกาสมาคุยกับทางโก้พอดี วันนี้เลยอยากจะให้คุณโก้มาให้คำแนะนำเรื่อง New Business Development ว่าต้องทำยังไงถึงจะ work นะครับ New Business Development เนี่ยคุณโก้ว่าต้องมาปรับใช้ยังไงกับโลกปัจจุบันครับ
ก็ก่อนที่เราจะคุยกันว่าเราจะทำยังไงกับ New Business Development นะครับ เราก็มาดูกันก่อนว่าโลกในปัจจุบันของเราอะทำไมมันถึงจำเป็นที่จะต้องมีทักษะในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจใหม่ หรือที่เรียกว่า New Business Development นะเเคนเคยได้ยินคำว่า Digital Disruption ไหม
เคยครับเหมือนว่าปัจจุบันถ้าเราเขาเรียกว่าไงนะ
เคยใช่ไหม
ดิจิตอลจะมาเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างไปใช่ไหมครับ
ใช่ คือก่อนหน้าโควิดเนี้ยก็คือว่าคำศัพท์ว่าคำศัพท์ที่เขาบอกว่า Digital Disruption เนี้ยมันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงธุรกิจในปัจจุบันทำให้ธุรกิจในปัจจุบันไม่สามารถที่จะต่อสู้ต่อไปได้ในอนาคตอะไรเงี้ยครับ แต่พอมันมีโควิดปุ๊บกลายเป็นว่าโควิดเข้ามาทำให้หลาย ๆ ธุรกิจเนี้ยต้องปรับในเรื่องของการทำธุรกิจออกไปอย่างสิ้นเชิง
ครับ
ยกตัวอย่างร้านอาหารเนอะในช่วงที่โควิดเนี้ยร้านอาหารนี้รายได้เป็นศูนย์นะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องปรับตัวในการเพิ่ม ยอดขายในช่องทางอื่นๆ อย่างเช่นในเรื่องของการทำ food delivery เนอะใช่ไหมครับ
ใช่ อย่างเช่นนั้น Grab หรือว่า foodpanda หรืออะไรที่มันเขาเลยขายดีกันใช่ไหมครับช่วงนั้น
ใช่คือตอนนี้ถ้าเรามองจริงๆแล้วอะรายได้มันน่าจะสูงกว่าตัวที่แบบว่า เรียกรถด้วยซ้ำนะครับ กลายมาเป็นธุรกิจหลักของพวกผู้ให้บริการเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพวก Grab หรือว่าเป็น Get หรืออะไรพวกนี้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้โลกเรามันเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็วนะครับ
อืม
แล้วก็โควิดเป็นอะไรที่ทุกคนไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ครับ
นะครับ แต่พอหลังโควิดไปแล้วแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตได้ว่าพอมันเกิดอะไรที่มัน พอมันเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาปุ๊บธุรกิจที่ไม่สามารถปรับตัวได้ ธุรกิจเหล่านั้นก็จะต้องตายไปนะครับ อย่างร้านอาหารบางร้านก็ต้องเลิกกิจการไปนะ เราจะเห็นข่าวว่าบางร้านต้องเลิกกิจการไป
ใช่ ครับ
แต่ว่าร้านที่เขาสามารถปรับตัวได้ เขาจะมีบริการอย่างเช่นการส่ง food delivery เกิดขึ้นนะครับ หรือบางคนก็ไปทำที่เรียกว่า cloud kitchen นะครับ ก็คือไม่จำเป็นที่ต้องมีหน้าร้าน
มีแต่ครัวแล้วก็ทำอาหารส่งอย่างเดียวเลย
มีแต่ครัว แล้วทำอาหารส่งอย่างเดียวนะครับ นั่นแหละก็คือเป็นที่มาที่ว่าถ้าสมมุติมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เราจะสามารถที่จะมีชีวิตอยู่รอดในอนาคตได้ก็คือมีอยู่สองอย่าง ก็คือหนึ่งเราต้องเปลี่ยน business model ของเราสองก็คือเราต้องหาธุรกิจใหม่นะครับ
ก่อนเข้านิดนึงอยากจะอธิบายเรื่อง business model หน่อยครับคุณโก้อธิบายให้กับคนฟังได้ไหมครับว่ามันคืออะไรอย่างเงี้ย
โอเค โอเคก็คือว่า business model นะครับก็คือเป็นเรื่องของวิธีการทำธุรกิจละกันอ่าถ้าเข้าใจง่ายๆคือวิธีการทำธุรกิจทำยังไงถึงจะมีรายได้เกิดขึ้นเนี่ยคือ business model
อื
นะครับ
ม
อันนี้เป็นคำศัพท์ที่เข้าใจง่ายๆ
โอเคงั้นโก้เลยแนะนำว่าอยากจะให้คือ new business model คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือปรับนี้ป่ะครับ
คือไม่มีธุรกิจไหนที่จะอยู่รอดเหมือนกับว่าจะคงอยู่ไปตลอดนะครับเพราะนั้นเพราะว่าโลกเรามันเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเร็วนะครับพอมันมีธุพอมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาปุ๊บพฤติกรรมผู้บริโภคก็จะเริ่มเปลี่ยนไปนะครับ
ครับ
พอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนนั่นหมายความว่าธุรกิจก็ต้องปรับเปลี่ยนตาม
อืม
นั่นหมายความว่าธุรกิจทั้งหลายอ่ะก็จำเป็นที่จะต้องมานั่งดูแล้วว่า business model ของตัวเองเนี่ยมันสามารถที่จะตอบสนองกับผู้บริโภคพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปได้หรือเปล่านะครับถ้าตอบสนองไม่ได้นั่นหมายความว่ายอดขายที่ตกลงซึ่งใน worst case ก็คือไม่สามารถที่จะดำรงอยู่ได้อีกต่อไปนะครับ
งั้นผมถามเป็นไอเดียได้ไหมอย่างที่เรื่อง new business development อย่างที่คุณโก้จัดเนี่ยเขาแนะนำว่าต้องทำยังไงอะสมมติว่าคนที่เขาเห็นแล้วว่าเฮ้ยเขาต้องเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีแนวโน้มว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงเขาจะทำยังไงได้บ้างเงี้ยครับ
ครับ ทำยังไงได้บ้างก็อย่างแรกเลยถ้าสมมติว่าเป็นองค์กรทั่วไปเนาะเขาก็จะมานั่งรวมตัวกันแล้วเขาจะมาคุยกันว่าเอ๊ะแต่ละคนคุณมีไอเดียอะไรบ้าง
ครับ
มานั่งทำที่เรียกว่า brainstorming เนาะก็พอมานั่งรวมกันแล้วก็มานั่งคุยเอ๊ะใครมีไอเดียทำธุรกิจอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ครับนี่คือวิธีการทำ
ทั่วๆไป
ทั่วๆไป
อืม
แต่ว่าวิธีการเหล่านี้เราจะสังเกตได้ว่าเราจะไม่ค่อยมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะบางคนก็อาจจะทำซ้ำๆเดิมๆหรือไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะทำอะไรใหม่ๆให้มาคิดเลยตอนนั้นอาจจะเอ๊ะต้องทำอะไรใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่แล้วก็บางทีคนเราอ่ะอยู่ในอุตสาหกรรมเดิมๆเนอะเราก็จะมีกรอบความคิดเดิมๆบางทีการที่เราจะทำอะไรที่มันใหม่ๆออกไปเนี้ยมันจะคิดไม่ออกเพราะเราไม่เคยมีประสบการณ์แล้วเรายังมีกรอบของความคิดเดิมๆอยู่
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการทำ new business มันเลยไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ครับโอเคงั้นโก้แนะนำว่าสมมติอยากทำแหละมีไอเดียในการทำยังไงสมมติว่าไม่ใช่วิธีการเดิมๆวิธีการที่โก้อาจจะคิดค้นขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับก็อย่างแรกเลยก็คือว่าถ้าสมมุติว่าเรามีไอเดียในการทำธุรกิจเนาะแต่ว่าไอเดียของเราอาจจะเป็นไอเดียที่เหมือนกับคนอื่นอย่างเช่นเวลาเราถามเนี้ยสมมุติเรามีไอเดียจะทำร้านกาแฟเนี้ยคำถามแรกเลยก็คือว่าเอ่อแล้วเราจะสู้กับคู่แข่งขันได้ยังไงแล้วทำไมลูกค้าเขาถึงเลือกที่จะมาใช้บริการของเราอะไรเงี้ยครับก็คือตรงเนี้ยเราต้องตอบให้ได้และส่วนมากก็คือว่าเราก็จะทำธุรกิจเดิมๆที่คล้ายๆกับคนอื่นๆนะครับ
ครับ
ก็ พวกปัญหาเหล่านี้ก็คือเจอมาตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
เอ่อก็เลยมีการคิดค้นเครื่องมือขึ้นมาอันหนึ่งก็คือเป็นการ์ดนะครับ
อืม
ซึ่งช่วยทำให้เราอะคิดออกไปที่นอกกรอบมากยิ่งขึ้น นะครับ
ก็จริงๆผมฟังจากโก้มาเมื่อกี้แล้วว่าการ์ดเนี่ยมาจากที่คุณโก้มี
ก็ อืม
concept ว่า lateral thinking เนอะคนเราต้องการการคิดนอกกรอบ
ใช่ ใช่
โดยที่สมมติว่าเราทำอันนี้อยู่แหละแต่เราพยายามหาสิ่งอื่นซึ่งมันอาจจะไม่ได้
อืม
relate กันโดยตรง
อืม
มาคิดกันว่าจะทำยังไงจะปรับไปอย่างนั้นได้อะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้คนเราต้องเขาเรียกว่าทำการคิดไปในสิ่งที่เราไม่เคยคิดมาก่อน
ใช่ครับอย่าง
ครับ
วิธีหลักการในการคิด lateral thinking เนาะง่ายๆก็คือว่า
ครับ
สมมุติว่าเคนทำธุรกิจอะไรนะ digital marketing อยู่
ครับ
นะครับ เราจะพยายามหาสิ่งอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกันมา แล้วก็ลองลองเอามาคิดร่วมกัน
อืม
อย่างเช่น digital marketing บวกด้วย Coca-Cola
ครับ
Coca-Cola เป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับ digital marketing เลยเนาะแต่ว่ามันเป็นน้ำดำมันมีความซ่าอะไรเงี้ย
อืม ใช่ อืม
เราสามารถทำ digital marketing ที่ เป็นน้ำดำๆได้ไหม หรือเป็น digital marketing ที่มันซ่าๆได้ไหม
ก็มาคิดต่อว่าซ่ายังไง
ซ่ายังไง
อืม
เพราะนั้นวิธีการทำธุรกิจของเราอาจจะเป็นแบบเฮลเฮลซ่าซ่าอะไรประมาณนี้ก็ได้
อืม
ซึ่งการที่เราเอาสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาเนี้ยมาคิดเนี้ยมันจะทำให้เราคิดออกไปจากกรอบที่เรามีอยู่ได้ นี่คือหลักการเบื้องต้นของการคิดแบบ lateral thinking
นอกกรอบอืมคือ
นะครับ
lateral thinking คือการคิดนอกกรอบนะภาษาไทย
ใช่การคิดนอกกรอบ ใช่
ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งคุณโก้ก็เลยมีไอเดียเรื่องเขาเรียกว่านะการทำ lateral thinking สำหรับธุรกิจขึ้นมา
ใช่ครับ
ซึ่งมันเป็นเครื่องมือโดยที่เป็นการ์ดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คุณโก้ก็โชว์การ์ดให้ดูได้ไหมครับ
ก็โอเค เอ่อตัวการ์ดตัวนี้ครับ ก็คือว่ามันเป็นการ์ด business model ทั้งหมด สามสิบแปด ใบนะครับ คือเราเอา business model ที่มีทั้งหมดในโลกนี้เอามายุบยุบรวมกันเนี่ยเหลืออยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด ตัวนะครับ
ครับ
โดย business model ต่างๆเนี้ยมันสามารถประยุกต์ใช้ได้กับ ธุรกิจที่เคนมาปรึกษาหรือว่าลูกค้ามาปรึกษา
อืม
หรือบางทีมันไม่สามารถประยุกต์ใช้ได้ แต่มันสามารถที่จะให้ไอเดียอะไรบางอย่างออกไป
ครับ
ได้ นะครับ แล้วที่เคนอยากจะขายหลังคาบ้านเนี้ยรูปแบบในการขายเป็นยังไงครับ
ก็คิดว่าจะขายผ่านช่องทางออนไลน์เป็นหลัก
อือฮึ
ทำเหมือนเดิมที่ทำถนัดนะครับ
ครับ
ก็คือทำก็ดูกลุ่มลูกค้าว่า customer เนี่ยมันกลุ่มไหน
อืม
แล้วก็ ตรงกับเขาเรียกว่าตรงกับของที่เราจะขายแล้วก็ทำการตลาดให้พวกเขาแล้วก็ขายผ่านทางนี้ครับ
ครับ ครับ โอเค แล้ว ทำไมลูกค้าเขาถึงต้องซื้อของเคนนะครับ
ทำไมใช่ไหมหนึ่งคืออาจจะเชื่อถือเราว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ถ้าเราให้ความรู้ให้อะไรไปและช่างเราก็มีประสบการณ์การติดตั้ง
อืม ครับ อืม ครับ
หลังคาบางอย่างซึ่งใกล้เคียง
อืม
แล้วก็ ช่างของเราบางคนก็ เออเขาเรียกว่านะมีความเชี่ยวชาญ เคยอบรมจาก เอส ซี จี แล้วกันก็ถือว่าเป็นบริษัทดังด้านก่อสร้างก็ดูแล้วอาจจะเชื่อถือกว่าคนอื่นที่ช่างที่ไม่เคยมีผ่านการอบรมอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมโอเคก็คือว่าธุรกิจของเคนก็คือว่าการขายหลังคา ระดับพรีเมียมให้กับลูกค้ากลุ่มบน
ครับ ใช่
นะครับโดยที่ให้คำปรึกษาด้วยแล้วก็มีช่างผู้เชี่ยวชาญด้วย
ใช่
นะครับโอเคงั้นเราจะลองใช้การ์ดดูเนาะว่าเราจะสามารถ ทำให้ business model ของของของเคนเนี่ย
อืม
มันดีขึ้นได้ยังไง
โอเค
อ่ะ อ่ะการ์ดตัวแรกก็คือ experience selling นะครับก็คือการขายประสบการณ์ เคนสามารถที่จะเพิ่มประสบการณ์ในการขายได้ไหม
เพิ่มให้กับลูกค้า
ใช่ อย่างยกตัวอย่างคือ Starbucks เนี้ยสิ่งที่เขาขายเนี้ยเขาไม่ได้ขายกาแฟเขาขายบรรยากาศเขาขายประสบการณ์ในการที่เข้ามากินกาแฟ
อืม
เคนสามารถที่จะขายประสบการณ์ตัวเนี้ยให้กับคนที่มาซื้อหลังคาบ้านได้ไหม
ก็คิดว่าได้แต่ยังไม่ได้คิดตอนนี้คิดว่าเราทำให้ไม่ไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมหรือว่าไม่ใช่ช่างธรรมดาเข้าไปก็
อืม
คิดราคาเท่าไหร่ทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมี่ประสบการณ์ไม่เหมือนคนอื่น
ใช
อืม คิดว่าได้แต่ยังคิดไม่ออกถ้าสมมติถ้าสมมติเป็นอย่างนี้เป็น
อ๋อ อย่างเช่นสมมุติว่าเราทำ วี อาร์
อืม
ประสบการณ์เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่าติดตั้งพวกหลังคาตัวเนี้ยที่บ้านแล้วปุ๊บทำเป็น
อืม
วี อาร์ เป็น virtual เนอะ ลูกค้าเข้ามาชมแล้วเฮ้ย
ครับ
ตัวเนี้ยมันเหมาะสำหรับบ้านเขาก่อนจะติดตั้งเขาจะได้เข้าใจถึงประสบการณ์ว่าเฮ้ย
อืม
ถ้าเขาติดตั้งไปแล้วอ่ะบ้านจะสวยยังไง
โอเค
อ่าโอเคนี่
โอเคเป็นการสร้าง experience selling
experience selling ในรูปแบบหนึ่งอ่ะต่อมาลองดูอีกการ์ดหนึ่ง
โอเค
distribution นะครับ ตอนนี้ที่เคนคิดไว้ก็คือว่าเป็นการขายออนไลน์ขายตรงให้กับลูกค้า
ใช่
เป็นไปได้ไหมว่าเราอ่ะสามารถที่จะเพิ่ม distribution channel อื่นๆขึ้นมาได้เพิ่มขึ้นนอกจากออนไลน์
ก็เป็นไปได้นะ
เนอะอย่างเช่นเรา มีเอเย่น
อืม
หรือว่ามีแบบพวก reseller เนอะที่จะขายสินค้าของเราให้กับลูกค้า
อืม ครับ
ก็ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อาจจะเป็นวิธีการสร้างช่องทางใหม่ๆ
อืม
ให้กับการขายธุรกิจของเคน
อืม
นะครับโอเค ต่อมา
เอาคร่าวๆสักสองสามใบก็
อีกสองสามใบเนาะ
ตัวอย่างครับ
ถ้าสมมุติว่าเป็น fractional ownership คนที่เขา fractional ownership ก็คือหมายความว่า คนที่เขาซื้อของเราอะปกติแล้วอะเขาต้องจ่ายเงินคนเดียวเป็นเจ้าของคนเดียว
อืม
เป็นไปได้ไหมว่าเราสามารถขาย ให้กับ คนหลายๆคนให้หลายๆคนจ่ายเงี้ยได้ไหม
อืมก็คือลูกค้ารวมกลุ่มกันมาซื้ออย่างนี้ป่ะ
ใช่
ก็เป็นไปได้นะถ้าเกิดซื้อสองคนซื้อสามคนมีลดราคาหรือแถมอะไรให้
ก็เป็นไปได้ ใช่แล้วเราจะหากลุ่มลูกค้าเหล่านี้ได้ที่ไหน
ก็ยังไม่ได้คิดนะ
ก็จะเป็นแบบหมู่บ้านไหม
ติดต่อนิติอย่างนี้หรอ
เออ ประมาณนี้ไหม
ก็เป็นไปได้นะ
นะใช่ไหมให้เขามารวมกลุ่มกันซื้อ
ใช่ต้องคิดดูว่าทำไงให้ทุกคนมารวมกลุ่มซื้อใช่ไหม
เออใช่ไหม เนี่ยแหละก็คือเนี่ยการ์ดสามใบเนี้ยมันจะออกมาเป็นไอเดียบางอย่าง ซึ่งจะช่วยทำให้ business model ของเคนน่ะมีความสมบูรณ์มากขึ้น หรืออาจจะเปลี่ยนไปเลยก็ได้ ถ้าสมมติว่าบางอันแบบดูแบบตรงใจมากอะไรเงี้ยครับก็อาจจะแบบสามารถที่จะเปลี่ยน business model ไปได้เลย เพราะฉะนั้นการ์ดพวกนี้มันจะช่วยทำให้เราคิดอะไรบางอย่างที่ออกไปจาก ที่เราคิดว่าเราจะขายออนไลน์อย่างเดียวเห็นปะ
ครับ
เราสามารถที่จะขยายออกไปใน ในมุมต่างๆได้นะครับ
อืม ซึ่งถ้าเกิดทำใน session ที่คุณโก้มีอ่ะที่โก้มีอ่ะก็คือว่าก็จะ
ครับ
ไล่การ์ดไปเรื่อยทุกหลายๆใบทำให้เราคิดไปเรื่อย
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วอันไหนที่มัน work เราจะได้อาจจะโฟกัสอันนั้นหรือว่าจะจับรวมกันยังไงใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ ซึ่งอพอทำเวิร์กช็อปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็แน่นอนว่าจะได้ธุรกิจใหม่ขึ้นมาเลย ที่มันดีกว่าเก่า แล้วก็ไอเดียบางอย่างอาจจะไม่สามารถที่จะทำได้ในปัจจุบัน แต่ว่าสามารถที่จะทำในเฟสถัดไปได้ของธุรกิจ
อืม
นะครับ ซึ่งเขาแต่ละคนนี้ที่ทำออกมาก็คือจะได้เป็นหน้ากระดาษออกมาเลย เป็นไอเดียออกมาเป็นหน้ากระดาษเลย
อืม
หลังจากที่ทำเวิร์กช็อปเสร็จครับ
อืมผมว่าก็ไอเดียดีนะก็เลยคิดว่าถ้าเกิดคนสนใจอ่ะ
อืม ครับ
เนี่ยผมว่าถึงผมทำใช่ไหมทีมผมอาจจะได้ไอเดียไปดัดแปลงอะไรไปทำอะไรใหม่ๆอย่างน้อยได้คิดแหละผมว่า
ใช่
อย่างน้อยก็ได้คิดสักจุดหนึ่งว่าเอ้ยมันนี้ก็มีทำได้ด้วยนะ
ใช่
ต่อไปอนาคตอาจจะเริ่มทำหรือว่า ไม่รู้ไปศึกษาเพิ่มอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
คราวนี้ถ้าเกิดคนที่สนใจ ก็มี session
มี session
ก็ session เป็นหนึ่งหนึ่งวันเต็มวัน
ก็เต็มวันนะครับ ก็มันใช้วิธีมันใช้เวลาในการทำแล้วก็ทำเวิร์กช็อปร่วมกันอ่ะ ก็ทั้งวัน แล้วก็พอสิ้นวันอ่ะ ทุกคนก็จะได้ธุรกิจใหม่ๆออกไปนะครับ
โอเคถ้าคนที่สนใจทำไงครับ
ติดต่อข้างล่าง
ติดต่อข้างล่างแล้วกันนะ
<laughs> ติดต่อข้างล่างนะครับ
อืม ก็หรือถ้าเกิดติดต่อทางผมผมว่า ติดต่อเพื่อนกันอยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อไปทางโก้ก็ได้แต่ในการโก้ก็ทิ้งเบอร์ติดต่อหรืออะไรไว้
<laughs> โอเค ครับ ได้ครับได้
ครับ โอเควันนี้มีอะไรอยากเสริมอีกไหมนอกจากเรื่องนี้ครับ business model
ก็ ไม่มีละ
โอเคงั้นผมขอจบแล้วกันเนอะ
ครับ ครับ
ผมคิดว่ามีประโยชน์นะสิ่งที่โก้บอกมาผมถึงอยากจะมาอัดวิดีโอนี้ แต่ผมว่าถ้ามีประโยชน์ที่สุดคือเอาไปลงมือทำอีกแล้ว คืออะไรก็ตามถ้าฟังแล้วไม่ทำอ่ะมันก็อยู่กับที่เนอะคือหลักการผมคือว่าที่คุณโก้บอกอันนี้เอาไปแล้วก็ต้องมีการเอาไป
ใช่
execution ด้วย implementation
ใช่ ใช่
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมาเรียนหรือ มาเขาเรียกว่ามาจัด session กับโก้ดู
ใช่ครับ
ถ้าเกิดโอเคได้ไอเดียดีๆก็โก้ก็จะมี
อืม อืม
service หรือว่าไปช่วยเป็นโค้ชก็ได้ในการไป
อืม
implement อย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากการฟังวันนี้แล้วกันอย่างแรกถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์และอยากสนใจทำต่อก็ ติดต่อเบอร์ข้างล่างนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรนะโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ